พอเวลาที่เราไปบ้านเพื่อนก็ดีหรือว่าไปหาหรือเจอคนรอบตัวที่เขามีกันครบแหละมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่มี moment อย่างเงี้ย เรามี moment ที่เขา วันพ่อเขาถือพวงมาลัยไปกราบพ่ออะไรเงี้ยหรือว่าเราอยู่เขาเราต้องแบบ
อืม
move ออกมาซะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราไม่ควรอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเจ็บเราออกมาดีกว่าอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ที่ของเรา
ใช่ครับรู้สึกว่าพอเราทำงั้นเราอะไรที่มันไม่ใช่เราออกมาดีกว่า
สวัสดีพี่ต้ออย่างเป็นทางการนะครับสวัสดีลูกเพจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับผม
นะครับ อีเต้ยอีจันเปิดเคสใหม่อีกแล้วนะครับเคสนี้เบาะแสค่อนข้างหินพอสมควรนะครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่กับพี่ต้อ
ครับผมพี่ต้อครับ
นะครับ พี่ต้ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผมเกิด2514ครับปีกุลก็ปีนี้ย่าง51นะครับ
ย่าง51แล้ว
ครับ51แล้วก็
อืม
ติดตามเพจของอีเต้ยจันเนี่ยก็คือ น่าจะแบบทิ้งเอาไว้น่าจะ2ปีเหมือนกัน
จริงเหรอโอ้โห
<laughs> บาง คือตัวผมเองต้องบอกว่าผมอะ เริ่มแรกเลยมันเกิดจาก หลายหลายหลายปีมาแล้วพี่สาวเคยไปตามหา
อืม
ส่วนผมอะ ถามว่าพอเราเกิดมาเราไม่รู้สึกว่าเราจะรู้สึกอะไรกับเขาเพราะว่า ถามแม่ถามยายเนี่ยคือว่าเขาคุณพ่อเนี่ย ไปจากคุณแม่ตอนที่ผมอยู่ในท้องได้2 เดือน
ครับ
แล้วก็เขาเหมือนกับว่ามีปัญหากับทางคุณตาครับแล้วก็เลย ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็ แต่สิ่งหนึ่งที่ตกใจหนึ่งคือตอนนั้นที่แม่ให้เบาะแสมาคือว่า พ่อส่งเงินมาแล้วก็ให้พอรู้ว่ามีเราอีกคนหนึ่งตอนนั้นมีพ่อมีพี่สาวมีพี่ชายแล้วเนาะ แล้วพอรู้ว่ามีเราอีกคนนะครับหลังจากที่เขาจะไปทำงานอ่ะเขาส่งเงินมาให้แม่ให้เอาเราออก คือมัน
งั้นแสดงว่าเขารู้
เขารู้ฮะเขารู้
ว่ามีพี่ต้อ
ใช่พอมีปั๊บเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเอ๊ะ ที่บ้านก็ลำบากอะไรเงี้ยเขาคิดว่ามี 2คนพอละมีพี่สาวเป็นคนโตพี่ชายคนรองนะครับคือพี่ชายกับพี่สาวเนี่ยพี่สาวเกิด11พี่ชายเกิด12เนี่ยห่างกันหัวปีท้ายปี
อืม ครับ
เขาคิดว่ามี2คนพอละพอมีเราขึ้นมาอีกคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันครอบครัวจะลำบากละ ต้องบอกว่าผมภูมิลำเนาจะไม่ใช่คนในกรุงเทพก็คือเป็นคนอีสานอยู่ที่สกลนคร
ครับ
แล้วก็อยู่ในตัวเมืองก็จริงแต่ถามว่าสมัยนั้นเมื่อ เมื่อก่อนนั้นก็ข้างก็ยังกันดารอยู่แล้วเมื่อก่อนก็มีเรื่อง ผู้ก่อการร้ายอะไรเขาจำนะ
อ่าอ่าอ่า
แม่คือเขาไปแบบที่ว่าไม่ได้บอกแม่เลยนะว่าคือจู่เขาไปเลยเพราะว่าตอนนั้นอาจจะมีตาเขา มีทะเลาะอะไรกันนิดหน่อยครับเรื่องปากมีเสียงกันหน่อยเห็นที่ยายเขาเล่าให้ฟังแล้วก็เขาก็เลยไปเลย
ครับ อืมอืม
แม่ก็เป็นคนแบบบ้านๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าเขาอยู่กันกับคุณพ่อเนี่ยโดยที่แม่ไม่เคยรู้ประวัติพ่อเลย คือตอนที่ผมเกิดเนี่ย ปี2014เนี่ยตอนนั้นแม่อายุ26แม่อายุ26แล้วพ่อเนี่ยแก่กว่าแม่อยู่3ปี
ครับ
นะครับแล้วก็หลักฐานที่มันมีอยู่ทุกวันนี้เหลือชิ้นเดียวที่เป็นเอกสารราชการได้คือสูจิบัตรของผม ซึ่งจะมีชื่อคุณพ่อเขียนว่าชื่อสมศรี
ย้อนกลับไปเหนือสิ่งอื่นใดเลยครับพี่ต้อก่อนที่จะใช้คำว่าอยากจะตามหาคุณพ่อสิ่งหนึ่งที่พี่ต้อเล่ามาตะกี้ก็คือคุณพ่ออยากจะให้เอาพี่ต้อออก
ครับ
ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ยินว่าพ่อไม่ต้องการลูกคนนี้ถามตรงๆว่าน้อยใจคุณพ่อไหมครับ
มีครับมีครับคำถามถ้าเจอกันนะคงต้องถามว่า คือตอนนั้นเขาคิดอะไรหรือว่ามุมของเขาที่เขาอยากจะแบบ เอาเราออกอ่ะมันไม่มีทางอื่นเลยเหรออะไรเงี้ยหรือว่าทำไมเขาถึงคิดว่าการที่ตัดสินใจตัดชีวิตของคนคนใดหนึ่งออกไปอะไรเงี้ยมันเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วเหรออะไรเงี้ย
การที่ไม่มีพ่ออะครับพี่ต้อ มันเป็นปม ของเราไหมในวัยเด็ก
มีครับ ผมว่ามันเป็น dark ของเราไม่ว่ามีขาดพ่อหรือแม่เนาะเวลาที่มันมีวัน เหมือนวันที่โรงเรียนจัดอะไรเงี้ยมันจะแปลกๆกันว่าเอ๊ะ คืออะไรเหรออะไรเงี้ยทำไมเขาต้องเอามีพ่อไปไหว้เอาแม่ไปไหว้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วคนที่ไม่มีอ่ะมันรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในงานนั้นเลยเรารู้สึกว่าเราก็จะแบบแต่ผมไม่รู้สึกนะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีส่วนร่วมว่ะ เรา move ออกไปจากงานอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเอ้ยเขาไปไหว้กันเขามีพวงมาลัยแต่เราวันแม่โอเคแม่ก็ไม่สะดวกมาเพราะตอนเด็กๆเนี่ยผมจะบอกว่าแม่มาทำงานตั้งแต่กรุงเทพตั้งแต่ผม เข้าป.1 ผมอยู่สกลนครอยู่ที่ป.1 ใช่ไหมครับแล้วก็แม่ทำงานตอนผมอยู่ป.1 เพราะนั้นเนี่ย วันแม่อะไรก็คือยายเป็นยายครับแต่ว่ายายก็ไม่เคยไปโรงเรียนเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่มีงานอะไรพวกนี้ผมก็จะแบบว่าผมก็ไปเล่นของผมไปเล่นตามภาษาอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มีส่วนร่วม รู้แต่ว่าที่ถามกับทางแม่กับยายคือว่าพ่อเป็นคนอ่างทอง
อืม
พ่ออยู่ที่อ่างทองแล้วก็พี่สาวนะเคยไปตามหาพ่อที่อ่างทองแต่ไปลักษณะว่าไปแบบ ไปหาก็คือแบบเหมือนกับไปหาดุ่มๆแล้วก็มันไม่ได้มีแบบเจาะลึก
ครับ
ที่ไปที่มาเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยเพราะนั้นคืออาจจะได้ข้อมูลที่มันฟุ้งๆไปหน่อย
ครับ
ก็เลยไม่หาไม่เจอ
อืม
นะส่วนผมมาเคยให้รบกวนให้เพื่อนที่เขาทำงานราชการครับช่วย search ข้อมูลชื่อพ่อเข้าไปในระบบเนี่ย แต่ว่าเขาก็ปริ้นมาให้ดูแต่หน้าตามันก็ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่ครับก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนนะตะกี้พี่สาวใช่ปะ
พี่สาว
ตะกี้มีพี่สาวพี่สาวไปตามหาคุณพ่อ
ครับ
โดยได้ข้อมูลมาจากคุณแม่ว่าพ่อเป็นคนอ่างทอง
ครับผม ใช่ครับ
แล้วรู้ข้อมูลกว้าง แบบจังหวัดเนี่ยไปถูกยังไงไป
ก็คือ
ตั้งเป้ายังไง
ก็คือเขาเคยมี เมื่อก่อนแม่บอกว่าแม่เขาเคยเขียนอะไรแบบข้อความเอาไว้ครับว่าเขาอยู่อ่างทองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม
คือแค่นั้นนะครับแล้วก็ชื่อในที่เขาเขียนกระดาษเอาไว้แต่จากนั้นผมแต่ว่าแม่หาไม่เจอคือเขาเขียนไว้ว่าเขาชื่อแสวงมหาวงศ์
อืม
มหาวงศ์แต่วงเนี่ยผมก็ถามแม่กันว่า วงเนี่ยมัน
อะไรกัน
วงคำว่าวอแหวนงอสบฤษีกรันหรือสอสลากรันหรือคอควายกรัน
อ่ะ
เพราะมันมีวงอย่างนี้อีกเหมือนกันใช่ไหมครับก็เขาก็ไม่คลับคล้ายคลับคาแต่รู้ว่าชื่อแสวงมหาวงศ์แต่แจ้งเกิดผมอะใช้คำว่าสมศรีโพพันธ์
ครับ อืม
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งก็คือชื่อมนัสโพพันธ์
อืม
นี่ฮะคือเป็นสามชื่อนี้
สามชื่อ
สามชื่อเลยครับ
ไม่รู้ชื่อไหนด้วย
ใช่ครับแต่ว่าในสูติบัตรก็คือลงชื่อว่าสมศรีโพพันธ์
อืม
นั่นเอง
ลูกเพจที่ดูอยู่ตอนนี้น่าจะงงอะไรแสวงอะไรมนัสอะไร
ใช่ใช่ครับ
สมศรี สรุปให้ฟังง่ายๆคุณพ่อเนี่ย พี่ต้อได้เบาะแสมา
ครับ
3ชื่อด้วยกัน
ครับ
ชื่อแรกชื่อ
ชื่อเอาชื่อที่ลงทะเบียนสูติบัตรก็คือสมศรีโพพันธ์
สมศรีโพพันธ์คือชื่อที่ปรากฏอยู่ใน
ฮะ อยู่ในสูติบัตร
สูติบัตร
ครับผม
ครับ
ใบเกิดผม
อ่าฮะใบที่สองเอ้ยชื่อที่สอง
ชื่อที่สองเนี่ยก็คือถ้าเป็นชื่อจากยายให้เบาะแสมาคือมนัสโพพันธ์
คุณยาย มนัสโพพันธ์
ม มม้านอหนูไม่หันอากาศซอเสือ
ยายไปได้มาจากไหน
อันเนี้ยฮะคือยายพูดมาก็คือว่าเขาบอกว่ามีชื่อสำรองนะเขาเนี่ย
อ๋อ ชื่อสำรอง
ชื่อเขาชื่อมนัสโพพันธ์อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ที่เอกสารที่ผมเคยเห็นที่แม่บอกนี่คือแสวงมหาวงศ์เนี่ยอันนี้คือมาจากแม่
แสวงมหาวงศ์มาจากแม่
ครับผม
มนัสโพพันธ์มาจากยาย
ยายครับ
สมศรีโพพันธ์
สูจิบัตร
สูจิบัติ3ชื่อนี้
<laughs> สามชื่อนี้ครับ
แม่บอกเป็นคนอ่างทองพี่สาวเคยไปตามที่อ่างทองไม่เจอไม่มีอ๋อเหมือนมีแต่ย้ายออกไปจากสารระบบไปแล้ว
ครับผม ออกไปอะไรเงี้ย ใช่ครับ
แล้วชื่อในใบเกิดของพี่สาวกับพี่ชายของพี่ต้อครับอายุคุณพ่อเนี่ยสัมพันธ์กันไหมหมายถึงระยะเวลา
ยังไม่เห็นผมยังไม่ได้ขอเขามาดูครับในส่วนของพี่สาว เป็นภาพเด็กๆที่ทุกคนอยากมีนะว่าเวลาที่เราวาดภาพครอบครัวครับผมว่าทุกคนแหละเด็กทุกคนมันจะมีความ
ค่ะ
นะพ่อแม่ลูก
ฝันว่ามันจะมีภาพพ่อแม่ลูกนะครับ
มันขาดหนึ่งคนเนาะที่จะอยู่ในภาพ
ใช่ครับแล้ว
ถ้าวันนั้นมันมีโอกาสจริงๆน่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะดีใจมากเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าผมว่ามันเป็นภาพที่หาซื้อไหนไม่ได้ไงแล้ว
ค่ะ
แต่ละคนก็จะมีภาพอย่างเงี้ย ไว้ติดกันทุกคนครับ
อืม
เบื้องต้นการเช็คข้อมูลจากฐานทะเบียนราษฎร์ทำได้แค่นี้ครับสมศรีโพพันธ์เช็คได้แค่ชื่อเดียวจริงๆมนัสกับแสวงหาไม่ได้เพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เบื้องต้นสมศรีโพพันธ์ไม่เจอไม่มีนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่14
ครับผม
ขอเบอร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14ก็ได้ครับ
พี่ตรงไปตรงนี้เลยมัน ติดสะพานลอยร้านก๋วยเตี๋ยวที่จะมีซุ้มไอ้ข้างหน้าก่อนจะถึงสะพาน
ชื่อผู้ใหญ่อะไรอะจ๊ะพี่จ๋า
ขวามือ
ผู้ใหญ่วิการเรียง
พี่ วิแล้วเขา
ผู้ใหญ่วิการ
คำ
อยู่บ้านไหมล่ะในแสวง
ใคร
ในแสวง
ถามหาใครคะ
แสวงมา
พ่อเขาอ่ะชื่อแสวงมหาวงศ์
มหาวง แกอยู่บ้านไหม
อยู่ค่ะ
ไม่รู้ว่าชื่อนี้หรือเปล่าด้วย